ข้าวมันไม่ตก
เฮ้ย บำเพ็ญเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เหี้ยบำเพ็ญอะไรอ่ะ
500,000
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงอย่าไปเชื่อสายตาตัวเอง
อ้าวโดนละไอ้นายกระเติกเว้ย
เหี้ย500,000
พี่เทลเจ๊หงทาแป้งเหรอพี่
ไม่ได้ครับบอส
เจ๊หงทาแป้ง
ส่วนหน้ามึงติดหญิงนี่นักไอ้เหี้ย
ไอ้เทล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 
กำ
เทลเทลเทล
ครับครับ
เทลดูช่องไอแท็กดิมาอีกแล้วนะ มาอีกแล้วนะกอฟฟี่เกมเมอร์ รอบหน้าเปลี่ยนสีรถวัดเลยเชื่อพี่
กูว่าแกนนำเด็กเด็กสั่งๆนี่มันมาจากใครเหี้ยมาจากไอ้หายนี่เอง
โอ้เดียวนี่เลย
แกนนำจัดเลยเหี้ย เด็กก็ทำตาม
แล้วแบบด่าแกชอบด่าพี่ติด้วยนะ เวลาพี่ติเขาโชว์เบียวอ่ะ
ชอบเข้าเส้นด้วย
แกนนำครับแกนนำวิเอาแล้ว
เฮ้ยทำไรน้อง
มาดิ
เจอกันอีกแล้วไอ้น้อง
เรียกแก๊งมาดิเรียกแก๊งมาดิเรียกแก๊งมาดิ
เฮ้ยโปรเทคไปไหน
เรียกแก๊งมาเรียกแก๊งใหม่น้อง
ทำบุญยาเนี่ย
ครับมีอะไรครับเฮีย
ไปเรียกแก๊งมึงมาสิ
อันนี้หัวแก๊งปะเนี่ยหัวแก๊งปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ตามหัวมาเลยตามหัวมาเลยตามหัวมาเลย
โลสามคนในวอมานี่หน่อยเลย แก๊งรันจัด มาคันนู้นหน่อย
แพ้ทิ้งงอมเลยหรอ
มุดเลยเหรอมุดซ้อมเลยเหรอแพ้ทีนึงอ่ะฮะ
ตามด่วนเลยเอาตัวหัวมาด้วย ตัวหัวชอบหนีปัญหา ชอบหนีหน้าไอสัตว์เอามันมาด้วยหัวแก๊งอะ ชื่ออะไรวะหัวแก๊งมาชื่ออะไรวะน้อง
หัวหน้าแก๊งมึงชื่ออะไร
ชื่อ เอ็กครับเอ็ก
นั่น
ไอ้นี่ตัวหนีเลยตัวหนีเลยตัวหนีส้นตีนเลย เอามันมาโดนบ้าง
ไม่อยู่แล้วเวลานี้
หลบตาไอ้เหี้ยมึงก็ตามเพื่อนมึงมายืนจนกว่ามันจะมา
มีใครมาหน่อย
ทำบุญไหมจ้าทำบุญไหมจ้า
ไม่แล้วอย่าคิดว่าพวกกูไม่รู้นะพวกมึงไปกระชับมิตรกับทิปเปิลเอ็กเพื่อหลบพวกกูอ่ะ
หนีเหรอมึงหนีเหรอ
ไม่ใช่ครับแค่อยากลองของไอ้เฉยครับ
เฮ้ยแล้วมึงไม่ลองกับกูล่ะกูจีบมึงตั้งนานเฮ้ย
กับเฮียมันรู้มืออยู่แล้วอะดิ
โอ้เนี่ยที่พอไปลองกับทิปเปิลเอ็กเป็นแก๊งแพ้ปุ๊บงอมแก๊งแตก แก๊งไม่ออนเลยทีนี้โอ้เป็นไงอ่ะ
สี่คนเนี่ยวะ
โอ้ยไม่เชื่อกูไง เยสอาร์10เยส
รุ่นใหญ่
เดี๋ยวไป
เขาบอกมาทั้งหมดเลย
ปลาโดนแซวปลา
ฮะใครแซว
บอสแซว
แจ็คกี้ว่ะ เดี๋ยวจริง
บอสไม่ใช่ครับบอส
ไม่ใช่เนาะ
แม็กกี้ครับแม็กกี้
แม็กกี้ อังคารพุธพฤหัส
สวัสดีครับได้ยินไหม
สวัสดีครับ
คาโนคาโน
หัวแก๊งไม่อยู่แล้วเหรอครับผมไม่อยากคุยกับ ลูกกระจอกเลยอ่ะ
ไม่อยู่แล้วเมื่อกี้เพิ่งแยกย้ายกันไป
ไปซ้อมมาครับ
อุ้ยถึงกับซ้อมเลยเหรอครับไปโดนอะไรมาครับเนี่ย
เปล่าครับมันต้องซ้อมมา
โดนทุกแก๊งเลยครับช่วงนี้ตกต่ำมากครับเดี๋ยวมาแตกรอบ
ช่วงหมอบนะช่วงหมอบ
ใช่ครับใช่
ดวงดูตกๆนะช่วงเนี้ยดวงดูไม่ค่อยดีนะเทียวว่าป่ะ
จริงครับบอส
ตกเหวแล้วครับ
ดวงเราไม่ดีไงเราไม่ค่อยทำบุญไงมันเป็นอย่างนี้แหละ
ไอ้นายป่ะอันนี้นายป่ะไอ้นายป่ะเนี่ยหัวฟ้าเนี่ยใช่ไหม
ครับ
นายยืนเฝ้าเขาหน่อยนะจนกว่าแก๊งเขาจะมาบอสขึ้นรถหน่อยครับบอส
เอ้ยยืนเฝ้าอะไร
ไปแป๊บนึงแป๊บนึงนายแป๊บนึงแป๊บนึงน้อง
ให้2 นาทีนะ
จนกว่า
นายเร่งเขาหน่อยนาย
เร่งหน่อยเร่งหน่อย เวทเรียนเชิญที่แลนเขียวหน่อยครับเวทเรียนเชิญที่แลนเขียวหน่อยครับ
เจี๊ยบ
ได้ครับเฮีย
เฮ้ย
ตุ้งมันมึนอะไร
ผมบอกแล้วจ่ายเบามันอย่างเงี้ยแหละจ่ายเบาแล้วจ่าย
แต่เราไม่เคยไถเงินแก๊งเล็กนะแก๊งเราไม่เคยทำ
ไม่ไถนะครับไม่เคยนะครับ
อันนี้เราจะสร้างวัดกันได้หรือยังเงินพอยังวะเงินหนับหนุนอะ
ยังครับยังครับขาดของเวทเยอะเลยครับ
อีกเยอะเลยเนาะ
ของเวทนี่เป็นเจ้าภาพร่วมกับไอ้นี่ป่ะเทล กับ MKK ป่ะ
อะไรอ่ะ
ลง
มาเบิดได้เหรอ
เวทมาเวทมาเวทมาหน้าแลนเวทมาหน้าแลนเวทมาหน้าแลน
เออไปเดียวไป
เดี๋ยวมันจะเปิดเรามันจะเปิดเราไอ้เหี้ยเฮ้ย
หาแล้วเอ้ย
ใช่เหรอ
เอ้ย
ทรงมันจะเอาจัดเลยเนี่ย
มาด้วยเถียววุ้นมาด้วย
ดีสาระ
ไม่เอาเราขึ้นรถกลับแล้วปะวะเนี่ย
มันเปลือง ครับ
เวทไปได้ใช่ไหมไปได้ใช่ไหม
อะไรนะครับ
ผมโดนพี่บ๊อบเรียก
มาป่าหน่อยพี่เดียว
พร้อมลั่น
ก็เนี่ยแหละครับมาแลนเขียวครับมีเรื่องนิดหน่อย
เอาป่าหน่อย
งานอิ่มเว้ยงานอิ่ม
ต้องมาตกตรงนี้ตรงนี้หมายเด็ดตรงหัวมาตรงนี้รอบเนี้ย
เฮ้ยมีงาน หนึ่งหนึ่งว่ะดูดิดูงานหนึ่งหนึ่งนู่นเนี่ย
เฮ้ยเรามีเรื่องกับเขาบ้างเปล่าวะเอามาซื้อดิเอามาซื้อดิหรอ
งัดร้านอยู่เพื่อน
เลิกฉีกมาพี่ดิเลิก
เหรอ
ใช่ใช่นั่นแหละเรียก
หาละ
เฮ้ยใครมีเรื่องกับเวทบ้างเอามาซื้อเรื่องมันดิเฮ้ย
เริ่มมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูอยู่ร้านนะดิเพื่อนบอกเขารอแป๊บนึงได้ไหม
เออ
หรือไม่ก็วาร์ปลงหัวกูอะบอกเขาอะ
ไอเทพี่ตีบอกว่าเวทรองเจ้าภาพเลยนะ
ไม่มีไม้เหรอวะ
มีงานหนึ่งหนึ่งว่ะเออไม่ควักไม้ตีวะ
มา
มันเป็นศักดิ์ศรี
รองเจ้าภาพเลยอ่ะ
เอ้ยเอ้ยไม่เคมาไหมอ่ะเอ้ย
จริงใหม่ยี่สิบกันมีเกาะด้วย
ครับผม
นายทั้งคู่เลยเอาเด็
ถ้าเป็นแก๊งเราคือควักไม้แล้วนะ
ไปไหนมาครับผมเรียกมาไม่เห็นมาเลย
พี่ออกเข้าสล็อตได้ปะ
เพิ่งไปซ้อมกันมาเพิ่งไปซ้อมกันเสร็จครับ
ซ้อม
ใช่ครับ
คือตอนนี้ทาง LK เขาจัดกิจกรรมมานี่อยู่ครับเอ้ยไม่ใช่กิจกรรมสิแบบทำบุญนะครับ ทอดพระป่าครับเวทอยากสนใจร่วมทำบุญด้วยไหมครับ
ผมทำไปแล้วครับทำกับพี่หัวน้ำเงินนะครับ
ใครครับ
ไม่ได้ทำนะครับ
เนี่ยกับพี่หัวน้ำ
ทำอะไร
เงินนะครับ
ทำอะไร
ชื่อให้
ชื่อว่า
พี่นาย
นายครับ
เอ้า
เฮ้ยทำอะไร
อันนี้ผมรับกับผมโดยตรงนะครับ
ใช่ครับไม่เกี่ยวนะ
โดนมิจฉาชีพเปล่าครับอันนั้นน่ะ
อันนั้นน่าจะมิจฉาชีพนะผมว่าคนนั้น
909 ID 909ครับ
อันนี้เพจหลัก
ID 909ครับ
นะอันนี้ตามศรัทธาใช่ไหมครับ
ใช่ครับยิ่งทำมากยิ่งได้มากครับ
ได้ครับ
อ๋อไม่ใช่ครั้งสุดท้ายครับเดี๋ยวจะมีอีกเรื่อยๆครับจนกว่า
อยู่ที่จำนวนแล้วกัน
หัวหน้าแก๊งเวทจะมา
20,000นะพี่ในบัญชีสั่งมา
20,000
โอนมา
M1 ผมว่าน่าจะสะเดาะคอได้
ว่าไง
แล้วโปรเทคไม่ใส่นี่คือพร้อมเล่นหรือเปล่าครับ
เพิ่งเข้ากันมาเองครับ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวไปใส่แล้วครับ
เมื่อกี้บอกอะไรนะครับไปซ้อมกันมาด้วย
หมดแล้วพี่
บอสเขาซ้อมมาด้วยบอส
อุ้ย
ได้เป็นคู่ซ้อมด้วยเนี่ย
ไม่เก่งครับ
แสดงว่าตึงมือขึ้นเยอะเลยนะ
ทำไมไม่ซ้อมกับ LK ล่ะครับในเมืองไปเลยครับทำไมอ่ะทำไมเราไม่เล่นเนาะ
น่าจะไม่ไหวครับดูจากครับคุณเอกเมื่อวานก็ไม่ไหวครับ
เฮ้ย
เธอเขามีเงินทำบุญไหมเนี่ยลองเช็คดิลองเช็คดิ
เลขอะไร
เท่าไหร่ครับ909ครับ
20,000ได้ผมมีทำบุญจะได้
เขาทำกันโอ้ยหลักล้านขั้นต่ำอะไรแสนเดียว
ครับผมก็มีแค่นี้แหละ
ดูดิคิดเอาอ่ะ
รวมกันมีแสนเดียวเหรอ
ถ้าพี่จะลองเจ้าภาพพี่ต้องรอมาแล้วพวกผมก็มี
ไม่เมื่อกี้เวทไม่ได้มีแค่นี้ไม่ใช่เหรอครับ
ประมาณ 6-7 คนนะพี่บ๊อบ
ไปไหนมาตาม
หัวแก๊งมาตอนไหนครับ
ไม่รู้เหมือนครับวันนี้พี่
ไม่รู้
หน้าตาครับ
ตามมาหน่อยครับ 6-7 คนเมื่อกี้ครับตามมาหน่อยได้ไหม
โลเวทมีใครอยู่ไหมเนี่ยครับที่เหลือหน้า AFK ครับอยู่
8 คนในวันมีใครหลับปะวะมาหน่อย
อยู่ตรงนี้แค่4ครับพี่ตอบคนเดียวของเรา
เทลพี่ว่านี่เขาอาจจะต้องนั่นนี่ว่ะเทล อาจจะต้องเช็คบัญชีอะเช็คบัญชีอะ
เฮ้ยน้องไม่ต้องทำบุญก็ได้นะแต่พี่มาเล่นกับพี่หน่อยได้ไหมพอดีพี่อยากเพิ่มเคสอุ้มให้ทีมเอกได้เล่นง่ายขึ้นอ่ะได้ปะ
อุ้ยคุ้นมากเลยภาพเนี้ย
เหมือนโดนบ่อยเหมือนโดนบ่อย
เออว่ะ
เล่นกับพี่หน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่ยอมโดนอุ้มก็ได้มา
ทีมไม่เหลือตังค์เล่นเรื่อยพี่26,000
ตังค์ไม่มีของแล้วก็ไม่มีเลยครับพี่ไม่ไหวครับ ช่วงนี้ปล่อยฟาร์มกันอยู่ครับปล่อยฟาร์มฟื้นฟูของกันอยู่
โอ้ยมันไปไม่ได้หรอกไม่มีของเราไปขอเขาเล่นได้ไงที่มันเด็กอ่ะเราไปขอเขาเล่นบ้าง
จริงนะจริงน่าคิดนะอันนี้น่าคิด
ใช่ใช่ครับอันนั้นไปขอซ้อมมือครับลองเล่น
โอ้ แต่กูแม่งหมดตลอดเลยว่ะแก๊งเนี้ยเป็นไรอ่ะ ตลอดเลย
หนีปัญหาหมดเลยว่ะหนีปัญหาหมดเลยว่ะ
บ่ายเบี่ยงตลอดเลยอ่ะ
ตอนนี้เล่น ตอน เวลาพี่มี story กับแก๊งอะไรสักอย่างอ่ะ
กำลังไปนะ
เองชอบไปเป็นอันนี้ไม่ใช่เหรอ หน่วยล่อตำรวจอ่ะใช่ไหม
ถูกปูนปรับ500,000
หน่วยล่อตำรวจ
รู้กัง
เราเคยตีเขายังวะ
เฮ้ยแต่เขาจะมาตลอดอ่ะทุกครั้งที่เราตีอ่ะจากแก๊งใดแก๊งหนึ่ง
ไม่ถึงเราเคยเล่นกับเขายังเนี่ยเวน
ยังเลยเฮ้ยเคยปะวะ
ยังพี่
ไม่เคย
เฮ้ย
เป็นไปได้เหรอ
อยู่สบายไปเปล่าน้อง มันต้องโดนรุ่นใหญ่กระทืบบ้างนะจริงๆแล้วอ่ะ
โดนแล้วครับพี่โดนโฮกับทีมเอกแล้ว ซุนแล้วครับ
ไม่นับดิไม่ LK ยังนะยังเอาให้ครบก่อน
MKK ไม่เห็นโดนเลยครับ
โดนไปแล้วครับพี่ชายโดนไปแล้ว
กับ LK ตอนไหนอ่ะ LK เนี่ยรอเนี่ยรอแล้วรออีกเนี่ย
ผมว่าระดับ LK ไม่น่า ก้มมามองพวกผมแล้วครับน่าจะ
มองพี่เอาพี่พูดตรงนะพี่มองตลอดเลยเวลาพี่มีลี่อ่ะเองจะมาตลอดเลยเว้ยจะแก๊งไหนก็แล้วแต่เองจะไปของกระชับ
มีเรื่องตลอด
อันนั้นผม
เองจะต้องมีเรื่องตลอดอ่ะ
ครับ
โดนแหลมแหลมทุกเรื่อง แหลมทุกลี่เลยดิ
เอากับเคลดีไหมเอาปะ
เอาปะ
ยังครับยังครับ
ไม่เอา
ไม่ไหวตอนนี้แก๊งสภาพย่ำแย่มากครับ
เอ้ยไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาง่ายๆนะเวลาพี่มีลี่อ่ะเองแหลมมาตลอดเลยอ่ะเองจะต้องอยู่ในบอร์ดกับพี่ตลอดเลยเว้ยพี่ว่าเราต้องอยู่ในบอร์ดเดียวกันบ้างแบบในช่องเดียวกัน
แบบชื่อใกล้กันน่ะชื่อเทียมอ่ะ50 ใบไปนะ
อย่าไปเป็นหน่วยล่อตำรวจดิไม่เอาดิ
ตีผมวันนี้ก็ตายครับคนมีอยู่8 คนเขาไปพักกันหมดแล้ว
พรุ่งนี้ไงเหรออ้าวพรุ่งนี้ก็ได้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปผมก็เหมือนไปหม่งครับไม่มีของกันเลยครับ
สุดท้ายผมนี่
ไม่เป็นไรมาให้พี่อุ้มเล่นก็ได้ไม่ต้อง ดื้อให้แทงพี่อยากอุ้มเล่นพี่อยากฝึกอุ้มด้วยประเด็น
มันต้องโดนส้นตีนพี่สักหน่อย
อย่าดีกว่าครับ
สบายไปเปล่า
ทำอะไรได้
เฮียตบแต่เด็กรู้เก่ง
ที่นี่ไม่ใช่ SD นะเว้ยน้องนี่อยู่สบายอ่ะเข้าใจไหม
โอ้โหบินได้
พวกผมไม่สบายแล้วพี่ฟาร์มหัวหมุนแล้วไม่มีของต้องทำของก่อนครับ
ผมวิ่งถึงยังอ่ะ
ไอ้ก้าวตอนเรามีลี่ไม่เคยเห็นเวทพักทำของเลยนะ
ไม่ตีตลอดนะ
กูขอขยี้ตาแป๊บนะ
จบนะ
ตอนใครอ่ะ
ฝั่งนั้นเลยนี่ว่า
อยู่ในบอร์ดตลอดนะ
มันโดน
เปิด F10 มาก็เจอ
ตีรถอ่ะมันไม่กล้า
จริงนะอันนี้เรื่องจริงนะ เอาหน่อยเว้ยอันดับ2 SD
เดี๋ยวหนูทำชีส
แรงไป
ไปลูกนี้มีกิม500,000
จริงเวลาพี่มิลี่เองมาตลอดเลยเว้ยมันต้องสักทีอ่ะ
พี่เหนียว
เองไม่โดนสักทีเองไม่ดีขึ้นเลยไงตอนเนี้ย
อะไรอะผมมาแล้วเนี่ย
โอนเลยโอนเลย1946
อะไรผมมาแล้วเฮ้ย
นี่แล้วแบบวอเขาทำมาเหมือนเขาทำมาให้เพื่อพี่กินเกียร์
พี่บ๊อบไม่ต้องติดต่อรายการแล้วนะพี่ก๊อฟเขาจัดการให้ผมละเอ้ยพี่ดำ
ไอ้ดีพี่เหนียว1946
อันนี้เราต้อง
วอใหม่ทำมาเพื่อพี่กินเกียร์
ชุบก็ได้นะ
เอาใหม่ทำมาเพื่อนี่เลยแบบไม่ต้องดูเลยอะ ตะกิดปุ๊บคือดูเลขโอนมาเลยไง
อาทิตย์นี้
เอาเป็นหลังประมูลไหมบอสหลังประมูลไหม
ไม่ได้นะปรับเหมือนเดิมนะ ข้างขาด
มีเรื่องแหลมปะล่ะ
ไหมพี่มีใครเล่นซ่อมไฟปะ
อันนี้
ผมไม่เล่น
แก๊งไม่ขึ้น
แหลมกับแก๊งเล็กแก๊งเดียวดิ
เล่นหน่อยดิมีใครเล่นปะ
แต่เราก็เคยมีบ้างแหละเราก็ปล่อยปะน่าจะมีบ้างแหละ
ก่อนซ่อมไฟอ่ะมึงไป
มีตอนงัดร้านก็มีปล่อยไงปล่อย
บนอ่ะขอสองซี่ เวลาแก๊งจะหมดแล้ว
เดี๋ยวหนูไปร้านบน
อยู่สบายเกินด้วยประเด็น
ไปร้านบนอ่ะแบ่งไปร้านมะพร้าวหน่อย
เคยเป็นไอ้หน่วยพิฆาตอสูรใช่ไหมล่ะ หน่วยล่อตำรวจอะแลกมีดไฟอะเคยคุ้นๆนะ
แลกอาวุธเลยเหรอพี่
ไม่มีนะเนี่ย
แบ่งไปร้านมะพร้าวดิ ขอ5 คนอะ
เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์
แคปมาด้วยนะใครไป
สมัยพี่ใส่กับ MKK อ่ะ
ร้านมะพร้าวมาร้านนี้
อีกวันหนึ่งเองมาเลยอ่ะเองไปหาแหลมเลยอ่ะ
ไม่อยู่ไกลเหมือนกันนะ
คนเนาะ
กำลังไปนะพี่อยู่ตรงโรงพยาบาลเก่า
อยู่ร้านบนนะสองคน โอ้พอดี โน2 SD กลายมาเป็นขี้ข้าซัมเมอร์เฉย
เป็นขี้ข้าโนหนึ่งเหรอ
รอกดนี่เลยไปรอกดร้าน10อะร้าน10อะที่เหลือร้านสามแยก
ร้านมะพร้าว
สูตรรวมแก๊งตกอับนี่หว่า
มาไม่มีใครเลยมาหน่อย
เดี๋ยวไป
นะ40 วินะมาแล้ว
เนี่ยไม่ทันว่ะมะพร้าวอ่ะ
เหลืออีกกี่นาทีอะ
38 วิ37 วิ36 35บ้ามีใครอยู่ใกล้ๆมาหน่อยดิของไม่พร้อมก็ได้มาเล่น
โคตร
ผมไม่น่าทันหรอกน่าจะทันรันบนไลน์เขียว
อันบนมันเต็มแล้ว
เชิญให้
ไม่ถ้าไม่ทันไปรอสามแยกเลย
มันถึงเวลาแล้วเว้ยเองหลบไม่ได้หรอก หรือเองจะหลบไปก่อนนะ
ผมรอร้านสามแยกนะไม่กดแล้ว
น่าจะต้องหลบไปก่อนครับ
จำคลิปที่ไอ้เบคส่ง
ไม่มีของ
หลังมูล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 
ยิ่งหลบยิ่งแย่
เอาให้มันจบทีเดียวไปให้มันเคลียร์ไป
มันใช้ได้
ประมูลวัน
ดูแล้ว
มันวันไหนครับพี่ประมูล
มูลพรุ่งนี้ครับ
โอ้โห
วันนี้แหละวันนี้แหละวันนี้แล้วบ๊อบวันนี้แล้ว
เออวันนี้แล้วครับวันนี้แล้วเนี่ย
น่าจะไม่ทันครับพี่น่าจะไม่ทัน
วันนี้ไม่พร้อมแล้วครับ เพราะว่าคนแยกย้ายไปพักแล้วอะ
ไม่มีของเลยแต่ละคน หาใครเนี่ย
รอ
ต้องรอไหม
พรุ่งนี้ยืนให้แทงก็ได้นะอยากอุ้มอยากฝึกอุ้มอ่ะพอดีแก๊งพวกพี่อุ้มไม่ค่อยเก่งอะดี
ได้ไหมสะดวกไหมครับ
ไม่ต้องเสียของเลยบัตรประกันอย่างเดียวน้องเออ
สะดวกไหม
น่าจะยังไม่สะดวกครับพี่ชายพี่ชายน่าจะต้องไปมองแก๊งอื่นแล้วครับ
ยิ่งหลบยิ่งแย่พี่บอกแล้วไง
บ้าใครอ่ะ โอ้โห
ยิ่งหลบมึงโดนยาวๆนะ
เออเราไม่ก้มไม่ใครนะ
ตอนนี้เวทแย่จริงครับตอนนี้ของไม่มีเลยครับเงินก็ไม่มีเลยครับช่วงนี้
ตอนกูแย่มึงก็มาแนวแบบพระเอกขี่ม้าขาวอะแบบเนียนๆอะ
โตมากูให้มึงโชว์ไป
ใช่เนาะ
กูมีลี่มึงไปช่วยแบบช่วยล่อเคสตำรวจอะไรเงี้ยมีบ่อย
มึงบอกไม่มีตังค์เหรอถ้าวันประมูลมึงมีนะไอสัตว์
เออวันประมูลถ้ากูอยากได้คันไหนแล้วมีแก๊งมึงแหลมมาเอารถแล้วก็กูจะให้มึงได้ขับรถยาวๆเลย
เหี้ย
กูพูดในงานว่ากูอยากได้คันเนี้ยถ้ามีแก๊งมึงประมูลได้ไปอ่ะจะได้ขับรถยาวๆแน่นอน
พวกผมคือไม่มีเงินเลยถ้ามีก็น่าจะพี่ลูน่าคนเดียวครับพวกผม
จะอยู่แก๊งมึงไหม
แก๊งเดียวกันปะ
ก่อนหน้านี้ใครบอกซิกมาลงวะใครรู้ไหม
ก็ออกเป็นประชาชนแล้วไปประมูลคนเดียวเลย
เห็นแล้ว
ใช่หรอ
นั่นแหละหลังประมูลแหละหลังประมูลเล่นเดี๋ยวปะ
อย่าเลี่ยงเลยยิ่งเลี่ยงยิ่งเจ็บน้อง
อย่าลืมบุญคุณดิที่พวกกูปล่อยมึงหลายเรื่องนะตอนพวกมึงมาใหม่ๆอ่ะอย่าลืมดิเอ้ยถึงเวลาแล้วไอ้น้อง
งั้นขอเวลานานกว่านี้หน่อยได้ไหมครับขอทำของกันก่อนได้ไหมครับ
มีค่าเสียเวลาไหมล่ะ
ก็ใช้กันหมด
ได้นะมีค่าเสียเวลาได้นะบอสเอาป่ะ
ไม่เตะ
ล้านสิบเลยป่ะพี่เหนียว
ฮัลโหลจุ้งมารับหน่อยเดี๋ยวเพื่อนไปร้านสิ
ไปไหนแลนด์ป่ะ
เดี๋ยวมันไอ้นี่นี่ อยากเล่นนะดิ เดี๋ยวมันไม่ทันไอ้นี่ไง อยากเล่นเนี่ยพร้อมกันสองคู่นี่ไงเห็นไหม เคสได้เยอะหน่อยอุ้มสนุกสนุก เราไม่ต้องเต็มที่ก็ได้เราหมุ่งเลยก็ได้ไม่ว่าอะไร
อันนี้หนูมีกันอยู่แค่8 คนเองอะ
หลังประมูลนะครับหลังประมูลเสร็จก็ได้
น่าจะยังดีกว่าครับพี่ถ้าพี่มองแก๊งแข็งๆผมต้องไปมองแก๊งอื่นแล้วครับ
โอ้บอบลืมแล้วลืมที่เราเคยปล่อยเคยแบบ
น้องครับพี่ไม่ได้
เคยให้
ถ้าพี่จะมองแก๊งแข็งพี่มองแก๊งอื่นอยู่แล้วครับ คือเอาง่ายๆน้องมาตลอดอะเวลาพี่มีรี่อะ เองจะหลบก็ได้นะแล้วแต่เองนะ
เรื่องสีเขียวเอาดีๆที่อย่าโหม่งกันดิ
ไม่ต้องใช้ของเลยยืนให้แทงอ่ะเต็มที่เสียแค่บัตรประกัน
พี่เหนียวให้กดร้าน10เลยวะ
เลย
อยากฝึก
พวกผมยังอยากฟาร์มกันอยู่ครับพี่ชาย
วันเดียวก็จบแล้วจริงอ่ะ ฮึบเดียวแหละฮึบเดียว
ยอมโดนรอบเดียววันเดียวกับยอมโดนตลอดไปมันเลือกง่ายเลือกยากหรอวะ
ตัวใหญ่พวกมึงหลบหมดแล้วนะมึงซวยนะกูบอกก่อน
จองหนึ่งที่รีตมอ
เดี๋ยวหนูเช็คชื่อคนมาเล่นลูปในชิ้นงานแกง
โอ้ยหวังว่าพรุ่งนี้จะไม่น่ามีใครแย่ง remap หรอกเนาะ ได้ remap เยอะๆพอดีราคาถูกๆ เนาะ
เอาไงดีครับบอสเทล
อ๋อครับ เริ่มโมโหแล้วครับบอส
มันหนีไม่พ้นหรอกมันหนีไม่พ้นหรอกครับน้อง
ผมเริ่มหงุดหงิดแล้วครับ
มันหนีแล้วนะ
ไม่คมออกเลย
เดี๋ยวรอบัวหัวมาตัดสินใจได้ไหมครับพี่
ตามมาดิตามมาดิ
ตอนนี้เขาไม่อยู่จริงๆครับพี่
ร้านเต็มยังอ่ะพี่ร้าน10อ่ะ
โอ้ยไม่ยังไม่นอนหรอกตามมาสิ
ผมไม่อยากข้ามหน้าข้ามตาเขาครับ
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเทลใจเย็นน้อง
เฮ้ย เทล ใจเย็นนะ
นี่หัวแกงเขาไม่ค่อยสบายครับเขาเลยไปพักนานแล้ว
ตกใจเหี้ยแม่งเลยทีเดียว
เว สบาย เวนี้เลย
จริงครับจริงครับ
เป็นไรวะ
ไม่สบายมานะ
แม่งเคยไม่นัดกูเลยเกือบ
เติมร้าน10เลยสิเนี่ย
เฮ้ยพี่เฮ้ย
ไอ้เบางั้นเลยเดี๋ยวเบา
ตามให้หน่อยได้ไหมครับ
เบาเบางั้นเลยเบา
น่าจะตามไม่ได้ครับพี่ดู
ไปกันร้านอีกร้าน
นอนไปแล้ว
อีกคนละครับอีกคนอ่ะชื่ออะไรฮะเอ็กอ่ะเอ็กอ่ะ
อีกคนเขาก็เพิ่งไปเลยครับสอบซ้อมเสร็จก็ไปเลยครับ
นั่นแหละครับตามให้หน่อยครับตามให้หน่อย
คนนี้ขี้เกียจครับตามไม่เข้าครับคนนี้
กูรู้แล้วมุมไหน FPS ขึ้น มุมที่ไม่น่า FPS ขึ้น คือมุมที่ FPS ขึ้น
เฮียอะไรอ่ะ คืออะไร
เฮ้ยรีบมาร้าน10ดิแก๊งอื่นเขาเยอะไอ้เหี้ย
เจอพี่ว่ามันไม่ต้องเก็บแล้วว่ะตังค์อ่ะเวทอ่ะ
เอาไงดีวะ ปกติเราคุยแต่ละแก๊งไม่นานเท่านี้นะ MK เจ้าภาพเราก็ไม่นานเท่านี้นะ
เราลองทำบุญก่อนก็ได้อะค่อยว่ากันเนาะ
เราหัวแก๊งมาเหรอบอส
เขียวเราเต็ม
ไม่ก็ทำบุญก่อนก็ได้ค่อยว่ากัน ขอดูยอดก่อน
ขอดูยอดหน่อยที่ให้รออ่ะใช้ใช้เงินเท่าไหร่
เนี่ย ล่าสุดมา100,000บอส100,000น้อยสุด
ถ้าขอใจบุญก็น่าจะปล่อยแล้วถ้าใจบุญอ่ะ
909ครับ
พี่ผมหมดแล้วพี่200,000สุดท้ายพี่โอ
พี่ไปเลย
เฮ้ยคนในแก๊งอ่ะในแก๊ง
900,000เชื่อพี่900,000เชื่อพี่
มีใครมี20,000ไหมเนี่ย
โอ้โห
มันสิบขันเยอะ
มีใครมี20,000ไหมมึงพูดมาได้ไงวะ
เลขอะไรนะพี่ชาย
ไม่มี
ล้อหลอกนะอันนี้
พี่
ตัด4คนร้าน
จะเพิ่มไป120,000
แต่ว่าแล้วเนี่ย
พวกผมก็รวมเท่าที่จะรวมได้แล้วครับ
เฮ้ย
ร้านไหน
ไอ้เหี้ย
ถ้าไปโผล่ประมูลอ่ะ
เต็มที่แล้ว
พี่โร
ถ้าพี่อยากจะเยี่ยม
โรชีมา10
อะไรนะ
พี่ต้องรอพี่ลูน่าแล้วครับ
รอได้ครับมาตอนไหนอ่ะ
น่าจะพรุ่งนี้เลยครับวันนี้เขาไปพักแล้วเพราะผมมีให้แค่นี้จริงๆครับ
เนี่ยพวกมึงมีรวมกันเท่าไหร่วะเนี่ยเอาคนหัวขาวมีเท่าไหร่ครับ
เอา5คนตรงนี้ก็ได้อ่ะ
ตามไม่มาร้านหรอ
อ่ะอีกคนอ่ะ มีแต่หมกนั่นแหละ
โจมานี่หน่อย
น้ำหัวน้ำตาลครับหัวน้ำตาลครับมีเท่าไหร่
อ๋อผมแล้วครับ
อยู่ร้านอะไร
นี่ตัดส่วนแบ่งอยู่
เฮ้ยหัวน้ำเงินเดินออกไปไหมอ่ะมึงมานี่ดิมึงอ่ะ
ผมโอนไป200,000แล้วนะเหลืออยู่200,000นะครับ
เหลือ200,000หัวน้ำตาลนะครับ
ผม
ด้านหลังด้านหลัง
มาให้
เหลือประมาณแสนกว่าค่ะ
10ครบแล้วพี่
ผู้หญิงแสนหนึ่ง
เปล่าอะไรพี่2 วัน
ครบแล้วใช่ปะ
อีกคนนะครับ
จังหวะครบแล้วใช่ปะ
2 2 3 4
เลิกแซวดิ
คนน้ำตาลเท่าไหร่ครับ
แม่งแซวแต่คนอื่นไม่ดูตัวเองเลย
ของผมเหรอ
เหมือน
ใช่ครับ
เซลตัวเองอ่ะเทเลอร์
อะไรกูก็
เขาใส่แว่นหลังสุดนะครับ
เป็นอะไรอ่ะ
ใส่ผ้าพันคอ
มีอยู่แสนเดียวครับ
แสนเดียวเสื้อดำด้วยไหมครับเสื้อดำด้วยไหม
ครับใช่ใช่
มีเท่าไหร่ครับ
มีอยู่200,000ครับ
พอไหมบอสค่าเสียเวลาเรา
ถ้าผมให้กันไปหมดไม่มีเงินใช้ชีวิตเลยครับ
ไม่แล้วแต่เขาจะทำบุญ
แล้วแต่ทำดีกว่าเอางี้ดีกว่าคุยมาเลยครับ5 คนนี้ ID 909ครับ คุยกันได้เลยครับ
เดี๋ยวขอไปคุยกันก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
พี่เอามาพี่เอามา
แล้วแต่เขาไม่ได้
2 นาทีนะครับ2 นาที
พี่ผมหมดแล้วจริงพี่
ถ้าจ่ายอาจจะเสียไปเยอะไง
เทล
ไม่พี่
น้องชายหัวน้ำเงินยูเวทเหมือนกันมีอยู่ 2M กว่า
โอ้ยทำไมเราไม่ใส่ชุดมา
2.7 2.7
ผมมากับแฟนครับผมจะไปขายยาเฉย
นั่นเราไม่ไปประชุมด้วยเหรอนู่นน่ะ
อะไรนะ
ประชุมไงนู่นน่ะเขารวมตังค์กันอยู่น่ะ
ผม
ไปด้วยสิ
ก็พี่บ๊อบให้ผมไอ้นี่ไงส่งแคปหน้านี่ลงไปให้
น้องมี 2.7 เมื่อกี้ถามรวมยอดวิ่งขึ้นรถก่อนเลย
ไวที่ว่า
ไวนี่ ขำ
เอาอย่างนี้ดีกว่าทำบุญเท่าไหร่เองอะ
อะไรนะพี่
ทำบุญเท่าไหร่
ทำบุญเท่าไหร่
ทำบุญเหรอ500,000ได้ไหมพี่ ผมยังไม่มี
ได้น้องได้500,000ได้เทลรับไว้เทล
909อันนี้เองชื่ออะไรวะอันนี้ระหว่างเองกับแก๊งพี่นะไม่ใช่เวท
ไม่เกี่ยวกับเวทนะอันเนี้ย
ถือว่าคนนี้ใจบุญใช้ได้
909 909 ID 909
ถ้าทำบุญผมทำตามศรัทธาได้ไหมพี่
ก็นี่ไงตามศรัทธา
แต่เราเอ่ยมาแล้วนะศรัทธาเราเอ่ยมาแล้วประเด็นอ่ะ
909ครับ
909ใช่ไหมครับ
เอาเราด้วยเอาสองคนเลยเอา
909ไม่ใช่919เนาะ
909ครับ
รวมแต่แรกก็จบแล้ว
ไปใส่
นี่ครับรวมให้แล้วครับ
250,000ใช่ไหมครับเวท
ใช่ครับเป็น350,000ครับที่รวมกัน
350,000ครับบอสเวท เดี๋ยวเราของคนนี้ คนนี้ จาก500,000เหลือ200,000
ตามศรัทธาไงพี่ทำบุญผมมีแค่นี้อ่ะ
ซีโด ก็ทั้งหมดแล้วกันเอาเป็นทั้งหมดก็เท่าไหร่อ่ะ550,000คิดว่าไงครับบอส เดี๋ยวเราหัวแกเข้ามา
โอเค
550,000นี่จะช่วยย่นเวลาให้ได้กี่วันครับบอส
10 นาที
ป่าโถ
พี่เอาอีก 2,000 ผมนะครับ
แล้วขอให้เท่าไหร่แค่นั้นแหละอย่าไปซ้ำเติมเขาเลยแค่นี้ของก็แย่แล้ว ไว้มีโอกาสค่อยว่ากันใหม่เนาะ
โอเคเราเลือกที่จะเลี่ยงไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมีโอกาสเดี๋ยวค่อยเจอกันก็ได้ครับน้องเวท
ไม่ขอเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองเหอะไปซ้อมไปอะไรเงี้ย
จะฝากอย่างหนึ่งดิเดี๋ยวพรุ่งนี้อะไรนะเอ็กมาเนี่ยตามมาหน่อยนะพรุ่งนี้
ได้ครับ
หน้าแลนเขียวนะ สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มก็ได้ครับสามทุ่มก็ได้
ได้ครับเดี๋ยวถ้าเขามาเดี๋ยวตาม
ได้ครับได้ครับ
ไปพี่
หัวแก๊งแม่งชอบหนีปัญหาตลอดไม่เคยเจอมันเลย
นี่แหละเดี๋ยวได้เจอได้เลยครับได้เลยครับเชิญครับ
ต้องบีบคอมันหน่อยอยู่สบายไปเฮีย